สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์คิดดังๆในภาษาไทย Daily Vlog วันนี้จะพูดถึงอะไร เพิ่งดูวิดีโอใน YouTube เป็นเพลง บางครั้งตอนทำอยากทำอะไรในคอมพิวเตอร์ ก็อยากฟังเพลง บางครั้งจะฟังเพลงเป็นรายการเพลงใช่ไหมครับก็มี หนึ่งเพลงแล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งแบบนั้นจะแตกต่างกันทุกทุกอย่างแต่ว่าบางครั้งผมจะหาเพลงที่ชอบแล้วก็รู้สึกอยาก ได้ยินเพลง นั้น หลายๆรอบ หนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบก็ผมจะทำเป็นลูปก็จะ อัตโนมัติรอบรอบรอบ ก็ครั้งนี้เป็นเพลงเรียกว่าอะไร Fields of Gold นะครับ เคยมีน่าจะเป็นคน นักนักร้อง ชื่อว่า Sting ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นนักร้องที่เขียนเพลงนี้หรือแค่ทำให้ เพลงนี้มีชื่อเสียง แต่ น่าจะครั้งแรกที่ผมเคยได้ยินเพลงนี้เป็นเวอร์ชันจาก Sting แล้วก็ ช่วงเวลานั้นเป็นเวลา ผมไปเที่ยวบาหลี แล้วก็ผมจะคิดว่าอ้อเพลงนี้น่าจะ เกี่ยวกับ เกาะบาหลีที่ประเทศอินโดนีเซียใช่ไหมครับเพราะว่าเขาโอเค Fields of Gold แต่ว่าเขาจะร้อง ว่า On the fields of barley ก็ผมจะคิดว่า ก็ อะไรนะทุ่งทุ่งเออ field คือ ทุ่งทุ่งไหมทุ่ง ไม่แน่ใจ ก็ ชนบทหรือ นาฟาร์ม ที่บาหลีผมจะคิดถึง รูปแบบนั้นแต่ว่าจริงๆแล้วเป็น สะกดไม่เหมือนเพราะว่าเป็นบาหลีเกี่ยวกับ ไม่แน่ใจจะพูดว่าอะไรในภาษาไทยแต่ว่าเป็นบาหลีคือ น่าจะคล้ายกับwheat wheat ด้วย เอ่อนะครับ แล้วก็ ใช่ไม่ไม่ เป็นคนละเรื่องไม่ ไม่เชื่อมกับ เกาะบาหลีแต่ว่าน่าจะเกาะบาหลีเอา เอาร้องเพลงนี้ขึ้นเป็น มาเพลงพิเศษที่จะเล่นที่เกาะบาหลีเพราะว่ามีชื่อเสียงแล้วก็มีคำ บาลีเหมือนกัน โอเค อีกหนึ่งเรื่องจะพูดถึงกับ วันนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ วันนี้อ่านหน่อยเพราะว่ายุ่งมากวันนี้ก็อ่านแค่20นาที สองหน้าแต่ว่าเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นในเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์ แป๊บเดียวต้องพูดว่าจะมีสปอยเลอร์นิดหนึ่ง เพราะว่านี่ช่วงนี้เป็นเวลา เกือบถึงแฮร์รี่ต้องกลับไปโรงเรียนก็จะเป็นเขาจะกลับเข้าไปในชั้นสองระดับสองที่โรงเรียน แล้วก็ต้องไป ร้าน ที่ซื้อของสำหรับชั้นที่สองก็ อะไรนะหนังสือศึกษาแล้วก็น่าจะอุปกรณ์พิเศษที่เขาต้องใช้ เขาต้องใช้ แล้วก็ถึงตอนนี้เขาไม่อาศัยอยู่กับลุง ป้าแล้ว เพราะว่า เพื่อน ของเขา รอนกับ ฝาแฝด ของรอน เป็นพี่ชายฝาแฝดของรอน จอร์จกับ จอร์จกับจำไม่ได้ <laughs> กับ เขาสามคนพี่น้องสามคนมา ถอนไหมไม่ใช่ถอนมาช่วย แฮร์รี่หนีออกจากบ้าน ลุงกับป้าเพราะว่าเขา คุ้ม ค้ำคุ้ม ไม่หรอกเขาเก็บ แฮร์รี่ไว้ในบ้านในห้องไม่ยอมรับแฮร์รี่ออกไปข้างนอก ก็ไม่ดีแย่มาก ก็ เพื่อนรอนกับพี่ชายมา ช่วยแฮร์รี่แล้วก็พาเขากลับบ้านของเรา ก็ ก็ช่วงนี้เขา อาศัยอยู่กับอะไรนะครอบครัววีสลีย์ แต่ว่าเขายังอยู่ที่ โลกมาโกครับก็ถ้าเขาอยากไป โลก แม่หมดพ่อหมด ที่ซื้อของสำหรับโรงเรียน ต้องมีวิธีพิเศษที่เข้าไปในโลกแบบนั้น แล้วก็ช่วงนี้ เพราะครั้งแรกที่แฮร์รี่ต้องไป เขาไปกับแฮกริดแล้วก็แฮกริดพาเขาไป เอ่อ ในประตูพิเศษอยู่ในร้าน ที่ลอนดอน แล้วครั้งนี้ครอบครัววีสลีย์จะ ใช้วิธีพิเศษว่าเขาจะไปอยู่ใน เตาผิงเตาผิงใช่ไหม อืมอืมแต่ว่าแฮร์รี่ทำผิดเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เขาเคยทำเคยใช้วิธีนี้ ก็เขาทำผิดแล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เห็นว่า ไปถึงห้องแปลกๆไม่รู้เป็นห้องที่ไหน ว่าตอนเขา กำลัง พยายามคิดว่าอยู่ที่ไหนต้องดู รอบๆ ตัวแล้วก็คิดจะต้องทำอะไรต่อไป อ่ามีคนที่เขา เกลียดมากจาก โรงเรียนก็เป็นมัลฟอยใช่ไหมครับก็เป็น อะไรนะสัต สตรีสตรี enemy ของเขาที่โรงเรียนเป็นคนเดียว แย่มากที่สุด เข้ามาเข้าเข้า มองเห็นเขาผ่านไปกระจก หน้าต่าง แล้วก็มาฝ่ายกับพ่อของเขา ก็เป็น ช่วงเต้นๆเพราะว่าพ่อกับมัลฟอยคุยกันแล้วก็แฮร์รี่ แอบซ่อมอยู่ในตู้เสื้อผ้าหรือตู้อะไรไม่รู้ แล้วก็ฟังเรื่องที่เขาพูดก็น่าสนใจแล้วก็ตื่นเต้น โอเคสำหรับวันนี้นะจะพอแล้วนะครับขอบคุณที่มาดูวิดีโอของผมวันนี้ แล้วก็ผมจะเจอกับคุณในวิดีโอพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ